สวัสดีค่ะ ดิฉันวารีวาไรตี้ ผู้สื่อข่าวสาวสวยที่สุดจากช่องวาไรตี้คนดังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน วาราไวรัล ผู้สื่อข่าวที่สวยกว่าคุณวารีวาไรตี้ จากช่องวาไรตี้คนดังเช่นกันค่ะ
ค่ะ
รายงานพิเศษวันนี้นะคะ ปราสาทตาเมือนธมสะเทือน เมื่อเสียงตะโกนเสียงหนึ่ง จุดชนวนทหารไทยกัมพูชาเผชิญหน้า เสียงตะโกนที่สั่นสะเทือนแนวชายแดน พวกคุณล้ำแดน เสียงของผู้หญิงชาวกัมพูชาที่ไม่อาจระบุชื่อได้กลายเป็นประโยคที่ทุกคนในพื้นที่จดจำได้ไม่ลืม เสียงตะโกนที่เกิดขึ้นกลางแดดบ่ายแก่ๆของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณปราสาทตาเมือนธม ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ใครก็ไม่คาดคิด ไม่ใช่เพียงแค่คนแถวนั้นหันมามอง แต่เป็นกองกำลังทหารทั้งสองฝ่ายที่ต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่ด้วยความตึงเครียดทันที ปราสาทหิน สนามการเมืองเชิงสัญลักษณ์ ปราสาทตาเมือนธม อาจดูเหมือนสถานที่โบราณธรรมดา แต่ในเชิงภูมิศาสตร์และการเมือง นี่คือจุดในนี่คือหนึ่งในจุดที่ซับซ้อนและอ่อนไหวที่สุดของชายแดนไทยกัมพูชา ตัวปราสาทตั้งอยู่ที่ชายแดนที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนชัดเจน ประวัติศาสตร์ที่ซับ ประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับ ความทรงจำร่วมของสองชาติ และแนวคิดเรื่องดินแดน ล้วนหลอมรวมให้สถานที่นี้กลายเป็นปุ่มเปิดปฏิกิริยาทางการทูตได้ทุกเมื่อ วินาทีปะทะนะคะ ไม่ใช่ด้วยกระสุนแต่ด้วยสายตาหลังเสียงตะโกนที่กล่าวหาทหารไทยว่าล้ำแดนทหารเขมรเกือบหนึ่งกองร้อยได้เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่บันไดปราสาทตาเมือนธม ด้านฝั่งไทย เหตุการณ์นี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นการเคลื่อนไหวรวดเร็ว ราวกับได้รับคำสั่งรอไว้แล้ว ฝ่ายไทยเองก็ไม่ได้เพิกเฉยนะคะ เพราะหากปล่อยให้เกิดการเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ตอบสนองจะกลายเป็นการยอมรับโดยปริยาย เคลียร์พื้นที่คำสั่งที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ทุกคนออกจากพื้นที่ทันที เสียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยนะคะประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ดังก้องเหนือเสียงลมในพงไพร นักท่องเที่ยวที่กำลังถ่ายรูปเดินเล่นหรือไกด์ที่กำลังอธิบายประวัติศาสตร์ต้องหยุดทุกอย่างแล้วรีบเดินลงจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือกัมพูชา ทุกคนกลายเป็นผู้ชมในเวทีการเมืองโดยไม่ได้ตั้งใจ บทบาทของหญิงชาวเขมรนะคะ แค่พลเมืองหรือเครื่องมือทางการเมืองกันแน่ หลายคนตั้งคำถาม หญิงชาวเขมรที่ตะโกนใส่ทหารไทยเธอเป็นใครทำไมอยู่ในจุดนั้น และตะโกนเพื่ออะไร บางกระแสเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้นะคะ ว่าอาจมีการวางแผนแล้วล่วงหน้า เพื่อทดสอบความอดทนของฝ่ายไทย หรือเพื่อสร้างภาพบางอย่างให้ถูกนำเสนอออกไปยังสื่อท้องถิ่นหรือสื่อระดับโลก นักท่องเที่ยวกับบทบาทของพยานประวัติศาสตร์ สิ่งที่แตกต่างจากความตึงเครียดในอดีตคือ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นต่อหน้าประชาชนจำนวนมาก นักท่องเที่ยวที่ไปชมปราสาทกลายเป็นพยานที่ไม่เป็นทางการ หลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกคลิปแชะภาพ หรือแม้แต่ไลฟ์สดในโซเชียล ข้อมูลจึงไม่ได้ถูกจำกัดไว้ในแค่สายข่าวอีกต่อไป แต่กระจายสู่สาธารณะทันที กลยุทธ์เงียบของไทย ประคองด้วยมือเปล่า ฝ่ายทหารไทยยังคงไม่แสดงอาวุธ ไม่มีการยกปืน ไม่มีเสียงคำรามจากเครื่องยนต์หนักๆ มีเพียงการเคลื่อนกำลัง เพื่อประจันหน้าแบบมีระยะ มีการพูดคุยใช้เสียงนุ่มแต่หนักแน่น เป็นการควบคุมพื้นที่แบบใช้แรงกดดันทางจิตวิทยามากกว่าการประทะทางกำลัง เส้นแบ่งแดนที่ยังไม่มีเส้น ปราสาทตาเมือนธม อยู่บนเส้นเขตแดนที่ยังไม่ได้ถูกปักปันอย่างเป็นทางการ และยังเป็นหนึ่งในจุดที่การเจรจายังไม่สามารถหาข้อยุติได้ ซึ่งทำให้ทุกฝีก้าวของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่ต้องเดินอยู่บนเส้นบางๆระหว่างกฎหมายกับการทูตตลอดเวลา เสียงสะท้อนจากคนพื้นที่ ทีมข่าวได้ลงพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งบางคนกล่าวว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้ แต่ครั้งนี้นักท่องเที่ยวเยอะและภาพกระจายไปไวกว่าทุกครั้ง หลายคนเริ่มวิตกกังวลว่าเหตุการณ์จะกระทบต่อการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้หลักของชุมชนตามเมืองธม ทหารกับภารกิจนอกตำรา ทหารที่ประจำชายแดน ไม่ได้มีแค่หน้าที่ตรวจตา หรือลาดตระเวนอีกต่อไป แต่ต้องเป็นนักการทูต ต้องเป็นนักทูต นักจิตวิทยา นักประชาสัมพันธ์ และบางครั้งต้องเป็นผู้ปกป้องภาพลักษณ์ประเทศด้วย นี่คือภารกิจที่เปลี่ยนแปลงไปตามโลกยุคดิจิทัล การสื่อสารข้ามภาษาไม่เมื่อไม่มีล่าม แต่ต้องเข้าใจการประจันหน้า ระหว่างทหารไทยและกัมพูชานั้นไม่ใช่เพียงการเดินมาเจอกันเท่านั้น แต่ก็ยังมีอุปสรรคเรื่องภาษาการสื่อสารแบบไม่มีล่ามกลางป่าและอารมณ์ทำให้หลายครั้ง การเข้าใจผิดง่าย เจ้าหน้าที่ไทยบางนายใช้ภาษากายผสมกับภาษาอังกฤษง่ายๆ และภาษาถิ่นอีสาน เพื่อสื่อสารกับทหารเขมร ซึ่งบางครั้งนำไปสู่ความเข้าใจผิด มิติของสื่อโซเชียล เงียบแต่ไม่เฉย ในขณะที่สื่อจับตาสถานการณ์ชายแดน รัฐบาลไทย โดยกระทรวงการต่างประเทศได้เร่งส่งเจ้าหน้าที่ไปประสานกับสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาในกรุงเทพ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างเป็นทางการ แม้จะไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาการพูดคุย แต่มีรายงานว่ามีความพยายามอย่างยิ่งในการระงับระงับเหตุไม่ให้บานปลาย ฝ่ายกัมพูชาโต้กลับประกาศอธิปไตย ในขณะที่ไทยส่งสัญญาณลดความตึงเครียด กัมพูชากลับมีแถลงการเชิงแข็งกร้าวโดยระบุว่าทหารไทยล่วงล้ำเขตแดน พร้อมเรียกร้องให้มีการสอบสวนเหตุการณ์ โดยองค์กรกลางทำให้การเมืองระหว่างประเทศเริ่มขยับมากกว่าปกติ มุมมองของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหรือมาเสี่ยง นักท่องเที่ยวหลายรายที่อยู่ในเหตุการณ์ให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขารู้สึกตกใจ และไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพทหารสองประเทศประจันหน้ากันในสถานการณ์ในสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ หลายคนยอมรับว่าต่อจากนี้อาจต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นก่อนตัดสินใจมาเที่ยวบริเวณชายแดน นักสิทธิมนุษยชนตั้งคำถาม การปฏิบัติการละเมิดหรือไม่ หลังเหตุการณ์เกิดขึ้น กลุ่มนักสิทธิมนุษยชนเริ่มเคลื่อนไหว โดยเฉพาะประเด็นที่ทหารถืออาวุธอยู่ใกล้กับนักท่องเที่ยว โดยมองว่าแม้จะไม่มีการใช้อาวุธจริง แต่การประจันหน้าในพื้นที่พลเรือน เช่นนี้อาจเข้าข่ายการละเมิดสิทธิบางประการ รวมถึงการตั้งคำถามว่ามีการใช้มาตรการเกินกว่าเหตุหรือไม่ คนรุ่นใหม่ในสองประเทศกับมุมมอง ต่อชายแดนในโลกออนไลน์ เยาวชนชาวกัมพูชาและไทยจำนวนมากออกมาแสดงความเห็นต่างแตกต่างกัน บ้างเห็นใจทหารบ้างตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการใช้กำลังต่างฝ่ายต่างพูดถึงประวัติศาสตร์ในมุมที่ตนเคยเรียนมาสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องชายแดนไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ แต่คือเรื่องการรับรู้และการสร้างอัตอัตลักษณ์อัตลักษณ์ชาติด้วย สื่อระหว่างประเทศจับตาข่าวชายแดนไทยขึ้นหน้าหนึ่ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ เอ ไอ Jazeera รายงาน รายงานเหตุการณ์นี้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน โดยชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของเส้นเขตแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สื่อบางสำนักยังเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับกรณีพิพาทปราสาทวิพระวิปราสาทพระวิหารในอดีตทำให้ภาพลักษณ์ของไทยกัมพูชาบนเวทีโลกกลับมาอยู่ในสายตาอีกครั้ง เส้นทางคมนาคมความท้าทายของหน่วยงานท้องถิ่น การเปิดพื้นที่อย่างกระทันหัน ทำให้การเดินทางในบริเวณใกล้เคียงหยุดชะงัก รถโดยสารที่รับส่งนักท่องเที่ยวต้องเปลี่ยนเส้นทาง ชาวบ้านที่สัญชาวบ้านที่สัญจร ตามปกติก็ไม่สามารถผ่านได้ ปัญหาเหล่านี้สร้างภาระให้กับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นที่ต้องเร่งหาทางเยียวยา และจัดการจราจรใหม่แบบฉุกเฉิน ปฏิกิริยาของนักวิชาการเส้นเขตแดน คือสิ่งสมมุติ นักวิชาการ ด้านภูมิรัฐศาสตร์ เสนอว่าการถกเถียงเรื่องชายแดนในโลกปัจจุบันไม่สามารถมองด้วยแผนที่เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์ทับซ้อนกันมาเป็นร้อยปี แนวคิดเรื่องเส้นเขตแดนอาจต้องถูกทบทวนในมิติใหม่เช่นการใช้พื้นที่ร่วม การบริหารแบบสองฝ่าย หรือการตั้งเขตวัฒนธรรมสันติภาพสำหรับวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวาไรตี้คนดังของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทันทุกสถานการณ์ จัดเต็มทุกความจริง กับวาไรตี้คนดัง ช่องข่าวออนไลน์ยุคใหม่ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสองนักข่าวฝาแฝดสุดสวย วารีและวารา เสิร์ฟทุกข่าวฮอต พร้อมรสชาติข่าวแบบไม่ซ้ำใคร